มันมืดมันมืด
เดินไปก่อนเหรอ
มีน้อยเยอะมากเลยไหมครับ ตรงไหน บอก จัง มาไอ้เขาตู้มากไอ้โอ้ร้านเขาตู้มาก ตอนนี้เราอยู่ในเรือแล้วนะครับ คนละ60 บาท เดี๋ยวเราจะไปชมหิ่งห้อยกัน เราจะไปแบบไม่ใช่รอบเหมานะครับ เรารอสมาชิกเรารอได้ เห็นว่าวันนี้หิ่งห้อยเยอะ ว้าว สมาชิกมาเต็มแล้ว
เดี๋ยวผมบอกให้ขยับหน้ากลาง
ว้าวเราเดินทางแล้วไปดูหิ่งห้อย <laughs> โอ้มันยากมากเลยกว่าจะเห็นหิ่งห้อยนี่ <laughs> ว้าวว้าว
นี่ด้วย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 
ใช่กันเลยเนาะ
โอ
โอ้มันมีแส้งจริงๆด้วยใช่ไหม
ใช่เราเจอมันแล้วคูลิปคูลิปอยู่
ไหนวะ ไม่เม้นเลยในกล้อง
มีทั้งหมด20ตัว ใช่
โอ้ไม่
มือนำดำดึก
ทำไมเคยเห็นเวลามันบินมันตัวสีเขียว
ไม่เม้นเลยเนาะ